สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้มาอ่านไพ่กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะ มาดูนะคะว่าความสัมพันธ์แบบใดที่จะเข้ามา support เพื่อนๆนะ รับพลังงานดีๆไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวแหม่มขอเปิดตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้กันก่อน ก็เป็นการอ่านไพ่แบบภาพรวมเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆนำคำทำนายดีๆไปปรับใช้กับตัวเองนะ ตัวตนมาด้วยใบแรกดีเลยนะคะ ดีมากๆด้วย The Sun เพราะว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับใบหนึ่งเลยนะ The Sun มากับ2ดาบแล้วก็6ไม้เท้า โอกาสความชัดเจนการเริ่มต้น การตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ตอนแรกสับสนลังเลอยู่ จะได้รับความชัดเจนแล้ว นะคะ จะได้รับทางออกในชีวิต จะรู้จุดหมายมุ่งหมายในตัวเองว่าจะไปอย่างไร เขาเรียกว่ามีทิศทางที่ชัดเจน มีเป้าหมายแบบกระจ่างชัดขึ้น นะคะ อะไรที่เป็นปัญหาที่ผ่านมาแบบเนิ่นนาน ใช้เวลาที่จะต้องตกผลึกความคิดหรือว่าคิดอาจจะตอนแรกอะคิดวนเวียนอยู่อย่างนั้นน่ะ นะคะ จนบางทีแบบไม่อยากจะรับอะไรแล้วอะขอพัก หยุด ไม่คิด พอเวลาเราหยุดนิ่งไม่คิด นะคะ คือไม่ไปจมจ่อมอยู่กับตรงนั้นน่ะ มันกลับกลายเป็นว่าความสงบในใจนำพามาซึ่งทางออก นะคะเหมือนทำให้เราแบบว่าพอเวลาจังหวะที่เรานิ่งกับตัวเองอ่ะ มันชัดเจน นะคะมันชัดเจนขึ้น มันปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลยมันรู้เลยว่าเราจะก้าวไปอย่างไรไปทางไหนดี อ่ะเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าอยู่ในภาวะนะคะที่กำลังเหมือนกับว่าอยู่เหมือนทางแยกอ่ะไม่รู้จะไปซ้ายไปขวาดีอ่ะ ให้เพื่อนๆหยุด เดินก่อน นะคะหยุดเดินหยุดอยู่กับที่ก่อน แล้วมองเปิดตานะคะแล้วมองเปิดใจแล้วมองไปว่า สิ่งที่เราปรารถนาจริงๆคืออะไร นะสิ่งที่เราต้องการจริงๆคืออะไรเป้าหมายในชีวิตของเราจริงๆคืออะไร เรายังมีเวลาที่จะหยุดคิดค่ะเพื่อนๆเราไม่ได้จำเป็นว่า จะต้อง ผลักดันตัวเองให้ต้องก้าวไปตลอดอ่ะ คือ เราอาจจะถ้าเปรียบเทียบนะคะเราอาจจะมีขาไว้เดินก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่า ขาจะไม่ต้องการหยุดพัก ขาก็มีหน้าที่ยืนอยู่นิ่งๆได้เหมือนกัน นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเป็นแบบนั้น เหมือนกับความคิดอะ เราอาจจะคิดไปต่างๆนานานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็สับสนไปหมดมันฟุ้งไปหมดเลยมันดึง คือบางทีเราอยากจะโฟกัสเรื่องนี้แต่ด้วยความที่เราพยายามแบบว่าไปคิดอ่ะมันก็เลยกลายเป็นฟุ้งไปเรื่องอื่นเรื่องอะไรตีกันอีลุงตุงนางหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราหยุดนิ่งอ่ะแล้วเรามาดูซิว่า สิ่งที่เราต้องการจริงๆคืออะไรเราลองแบบว่าถามตัวเองก่อนถ้าเกิดว่านั่นเราก็ลองเหมือนหยุด deep talk อะค่ะก็คือคุยกับตัวเองก่อนนะว่า เราต้องการอะไรในชีวิตกันแน่ นะคะคือบางทีอะจัง เราอาจจะรู้สึกว่ามันต้องรีบตัดสินใจอะ แต่ ในความเป็นจริงคือมันมีเวลา มันยังมีเวลาค่ะ แล้วการที่เราบอกกับตัวเองว่าต้องรีบตัดสินใจอะ เรากดดันอะ เรากดดันตัวเองเกินไปนะคะ เราควรที่จะแบบ ได้มีจังหวะพักได้มีจังหวะหยุดบ้างเนี่ยเขานิ่งเห็นไหมคะเขานิ่งเขาใช้สติ คือ เขากำลังแบบ อยู่กับตัวเองอะ เพื่อพิจารณาก่อน แล้วเขาก็หันหลังให้กับคลื่นอะ ที่มันถาโถมอะคือแบบ ประมาณว่า มันจะเป็นอย่างไรก็ปล่อยไปบ้างไหม แล้วเราค่อยๆดึงตัวเองกลับมาเห็นไหมคะว่าทางออกมันจะเกิดขึ้นแล้วเป็นทางออกที่แบบว่า สดใสมาก มันชัด มันชัดอยู่ในหัวเลยอะค่ะเพื่อนๆมันชัดมันกระจ่าง ถ้าเกิดว่าเดอะซันนะคะนอกจากจะชัดกระจ่างแล้วอะ มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยอะ จังหวะจะมาเองโอกาสจะมา มันจะเป็นการลงตัวทั้งเรื่องของ ความเหมาะสมโอกาส อย่างเงี้ยค่ะการนำพา เวลา ความพร้อมของตัวเรา มันจะลงตัวหมดเลยไม่ว่ารอคอยอะไรอยู่อ่ะมันจะเกิดการลงตัวและพร้อม บางทีเราอาจจะแบบว่าเราตัดสินใจตรงนี้ไม่ได้เพราะเรารู้สึกว่าเราติดขัดเรื่องนี้แล้วเราติดขัดเรื่องนี้นะเราไปไม่ได้เราก็นิ่งก่อนนะคะและเดี๋ยวอะทุกอย่างอะมันจะกระจ่างขึ้นเองเนี่ย สุดท้ายก็คือมีทางออกเห็นไหมคะ เราก็จะเดินได้อย่าง สง่างามด้วยยืดอกขึ้น รู้เลยว่าจะไปทางทิศทางไหน มันชัดเจนมาก การงานนะคะมีโอกาสเติบโตด้วยนะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของที่มันเคยมีปัญหาอยู่อะหรือการตัดสินใจอะไรบางอย่างอะมันจะชัดขึ้นอาจจะ งานมีปัญหาหรือต้องก้าวออกไปสู่งานใหม่หรือว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ก็ชัดเจนขึ้นหรือว่าเริ่มต้น กับงานบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะงานที่สองผุดขึ้นมา ก็ไปได้ งานโซเชียลออนไลน์เนี่ยตัดสินใจจะทำดีไหมไม่ทำดีไหม เราจะตัดสินใจได้นะคะเราจะรู้ตัวของเราว่าเราควรจะทำไหมและควรจะทำอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะต้องทำมันจะชัดมากนะคะภาพจะชัดมากเลยเพื่อนๆอ่ะนิ่งก่อนอยู่กับตัวเองก่อนนะคะไม่ต้องกดดันตัวเองจนเกินไปภาวะตอนนี้ ต้องบอกว่า พยายามวาง บางอย่างลงแล้วนิ่งกับตัวเองก่อนนะคะ มาดูซิว่า ความสัมพันธ์ แบบใด ที่จะเข้ามา support ความสัมพันธ์แบบใดที่จะเข้ามา support 5เหรียญ 4ไม้เท้านี่การ support มาเต็มๆเลยนะ The World ค่ะ เพื่อนๆเคยมีปัญหาในความสัมพันธ์อยู่ไหม ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบกรับมันเหมือนทุกข์กันมา ทุกข์ทั้งเรื่องของ การใช้ชีวิตคู่ หรือว่าการคบหากัน ทุกข์ในเรื่องของการเงิน ที่อาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดต้องเปย์ต้อง support ในเรื่องนี้จน มันไปลำบาก นะคะ แต่ว่าต้องบอกแบบนี้นะอาจยามเจ็บยามไข้ได้ป่วยอ่ะก็ยังอยู่ด้วยกันนั่นแหละ ทุกข์ก็อยู่ด้วยกัน ถ้าถามว่าที่ผ่านมาเจอสภาวะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆแต่ ในไพ่ของ5เหรียญที่แหม่มเห็นเนาะ คือเห็นไหมว่าเขายังไปด้วยกันอยู่อ่ะ แม้จะดูเหมือนลำบากลำบากนะ แต่ มันก็ทุกข์ไปด้วยกันอ่ะ แล้วก็รอคอยว่าวันหนึ่ง น่าจะสุขไปด้วยกันด้วยไหม อย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆเป็นลักษณะว่าเคยลำบากเคยทุกข์มาด้วยกันเคย support กันมาตลอดเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลกัน และณตอนนี้ก็ยังคงอยู่ ด้วยกันแต่ความสัมพันธ์น่ะมันอาจจะ เป็นไปในรูปแบบแบบหม่นหมองอ่ะ จะทิ้งก็ทิ้งกันไม่ได้ จะ อยากจะให้มันดีขึ้นมันก็ดูเหมือนกับยังไม่ดีขึ้น อะไรแบบนี้ แต่ว่าสี่ไม้เท้าอ่ะต้องบอกนะคะว่ามันมีโอกาสที่จะกลับมาดีขึ้นมาก เพราะว่ายังจับมือกันไปต่อ ยังก้าวเดินต่อไปด้วยกันได้ นะคะและมีโอกาสว่าถ้าไม่ทิ้งกันนะเพื่อนๆ ถ้าไม่ทอดทิ้งกันน่ะแล้วเห็นอกเห็นใจกันอยู่อ่ะ ยังจับมือกันไปได้ต่อ และมีโอกาสที่แบบว่า ความสัมพันธ์นั้นจะกลับมาดี คุณภาพชีวิต คุณภาพความสัมพันธ์นะคะจะดีขึ้น ถ้าเกิดว่ามองในรูปแบบนี้ ความสัมพันธ์แบบใดจะเข้ามา support แหม่มก็ยังมองว่าเป็นคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานั่นแหละค่ะ จะยัง support กันอยู่ จะในรูปแบบใดก็ตาม จะรูปแบบของคนรักคู่รัก จะรูปแบบของคนในครอบครัว นะคะหรือความสัมพันธ์อื่นใด ก็ตาม แม้กระทั่งว่าถ้าจับมือกันทำธุรกิจ แล้วมัน เจอปัญหาในธุรกิจจนแทบเหมือนกับว่าจะล้มละลาย เอาแบบนั้นก็แล้วกัน ก็มีหรือบางรายนะ บางทีเจอภาวะล้มละลายเลย ก็ต้องบอกว่า สองคนยังจับมือแล้วมีโอกาสพลิกฟื้น อาจจะเริ่มต้นกับธุรกิจใหม่ หรือว่าช่องทางใหม่ คือมองเห็นน่ะโอกาสอะ จะกลับมาพลิกฟื้นได้อีกครั้งหนึ่ง นะคะ แต่ มันก็แบบก็ต้องบอกนะว่าแหม่มอ่านไพ่แบบภาพรวม เพราะฉะนั้นแหม่มก็ต้องอ่านให้กับ บางพลังงาน ที่ไปต่อกันไม่ไหว ไปต่อกันไม่ไหวแล้ว เพราะว่า มันเจ็บปวดต่อกันมันคือความสัมพันธ์มันจะดีอ่ะ คนสองคนน่ะ ต้องยังผนึกกำลังกันอยู่อะค่ะ ยังต้องยินดีที่จะอยู่ด้วยกัน แต่ถ้าเกิดแค่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ยินดีจะอยู่แล้วอะ มันรั้งกันไม่ได้อะค่ะเพื่อนๆ เกาะแข้งเกาะขาให้เขาอยู่ก็ไม่อาจจะรั้งเอาไว้ได้ ถ้าเกิดเป็นกรณีแบบนี้นะคะ การออกมาแล้ว ใช้ชีวิตอยู่ โดยกลับมาอยู่กับตัวเองอีกครั้ง เป็นการพึ่งพาตัวเองได้นะ The World อะค่ะ การพึ่งพาตัวเองได้ การ support ตัวเองได้ การมีพลังกลับมาอีกครั้งหนึ่ง วาระที่มันเจ็บปวดมันจะสิ้นสุดลง นะจบในกระบวนการความเจ็บปวดนั้นมันจะสิ้นสุดลงแล้วจบลงแล้วแหม่มถึงได้อ่านได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ คือมันมีการจบแล้วเรามาเริ่มต้นของเราใหม่ อย่างเงี้ยค่ะ ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตเริ่มต้นของตัวเองแบบนี้ก็ได้ หรือในขณะเดียวกันคือความเจ็บปวดนั้นน่ะจบลงแล้ว และเราอะ ถึงเวลาที่แบบหนุนนำให้ชีวิตดีขึ้น บททดสอบนั้นจบไปแล้ว เรายังจับมือกันแล้วก็ ไปด้วยกันต่อ อันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเพราะว่า วงล้อตรงนี้ค่ะ มันเป็นเหมือนวัฏจักรอะเพื่อนๆ สิ้นสุดอะไรบางอย่าง ก็ เริ่มต้นกับอะไรบางอย่างได้ วิบากนั้นจบลง วิบากกรรมจบลง เราก็ เหมือนพลิกฟื้นดวงชะตาค่ะ นะในชีวิตของคนเราเนาะมันมีดีมีร้าย นะก็ว่าไปว่าตามชะตาชีวิต ก็มีทั้งเหมือนมีบุญมีกรรมอะค่ะ แบบนั้นน่ะ แต่ว่า ไม่มีใครนะที่แบบว่าต้องเผชิญกับเคราะห์กรรมไปตลอดชีวิต ยิ่งถ้าเรายังศรัทธาในตัวเองอยู่อะ เรามีโอกาสที่จะพลิกฟื้นกลับมาค่ะ บวกกับความไม่ย่อท้ออะนะคะ ถ้าบททดสอบเขาจะทดสอบอะไรก็ให้ถือว่าเป็นความแข็งแกร่ง นะคะ เราต้องนำตรงนั้นมาเป็นประโยชน์ มาพัฒนาตัวเอง มาพัฒนาในความสัมพันธ์ มันก็จะทำให้เราอะต่อไปได้ ทีนี้ก็ต้องบอกว่า ถ้าคนที่ support ตัวเราได้ดีนะตอนนี้ จะเป็นคู่รักคนรักนั้นได้ด้วย แต่สิ่งสำคัญคือตัวเรา นะ ตัวเราเองต้อง support ตัวเองให้ได้ ต้องให้พลังบวกกับตัวเองให้ได้ ต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง อันนี้คือสำคัญ นะคะ เพราะว่าถ้าต่อให้ ใครมาเชิดชูเราแต่เราด้อยค่าตัวเองก็ ไปต่อไม่ได้ นะแต่ถ้าเกิดว่าในขณะเดียวกันในทางกลับกันนะถ้าใครด้อยค่าเรา แต่เราเห็นคุณค่าในตัวเอง เราไปต่อได้สบายค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาส การพลิกฟื้นนะคะ จะกลับมาแล้ว การเงินอะไรที่เคยมีปัญหาติดติดขัดขัดมีปัญหาในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องห้องหับ อย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสจะพลิกฟื้นกลับมาเนี่ยได้บ้านได้ที่อยู่ที่ดีด้วย นะคะ ได้อยู่ในพลังงานที่ดี มีโอกาสนะคะสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะผิดหวังจากบ้านที่อยู่อะไรเดิมๆมาเลยค่ะ มีโอกาสได้ขึ้นบ้านใหม่นะ ขึ้นบ้านใหม่คือหมายความว่าได้ไปอยู่ อาจจะเป็นที่ใหม่ที่เก่าก็แล้วแต่แต่อยู่ในพลังงานที่ดีอะอยู่ในบ้านที่มีความสุขอะอยู่ในที่ที่เราพึงพอใจ และดูเหมือนกับจะ support เราได้ดีมาก เพราะว่า มันเหมือนกับ ได้เป็นของเรา เราได้อยู่อย่างอบอุ่น อย่างมีความสุข อยู่อย่างมีพลัง แต่จะทำอะไรก็ได้แล้ว อย่างเงี้ยค่ะนะคะบ้านคือ ที่พักใจได้ดีเลย แบบนี้นะ เพราะว่าดูเหมือนเพื่อนๆจะปรารถนา ถ้าไม่เรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะก็เป็นเรื่องของการเงิน หรือว่าการเติบโตในธุรกิจนะคะ แต่ตรงนี้ไพ่สี่ไม้เท้าคือได้รับการ support อยู่แล้ว นะคะเดี๋ยวมาดูให้ชัดเจนขึ้น ใครที่จะเข้ามา support อีก พลังของการ support สูงอยู่นะคะเพื่อนๆ นอกจากตัวเพื่อนๆเองนี่แหละที่เนี่ยเห็นไหมเห็นคุณค่าในตัวเอง อย่าด้อยค่าตัวเอง ถ้าเราจะต้องเดินออกจากอะไรสักจุดหนึ่งอะที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วอะให้เราเดินออกเพราะเราใช้สติ เราไปใช้สติ นะคะ ไม่ใช่ ออกเพราะอารมณ์ แล้วเราจะเกิดปัญญาตรงนั้นไปตั้งหลักได้ เวลาที่เรามีปัญหาอะไรในความสัมพันธ์นะคะ เราออกไปตั้งหลักได้นะ แต่เราไม่ได้จากแล้วจากเลยอะ เราไปแบบ ให้รู้เนื้อรู้ตัวก่อน ว่าคือถ้าอยู่แล้วมันก็มีแต่ หม่นหมอง มีแต่รอยร้าวอย่างเงี้ยค่ะ ความสัมพันธ์ไม่กระจ่าง หรือว่ายิ่งอยู่ก็ยิ่งจะทุกข์ต่อกัน มันอาจจะต้องมีการ ออกไปตั้งหลัก นะคะ คิดทบทวนก่อน พอคิดทบทวนตกผลึกแล้วอ่ะ ค่อยมาว่ากันมาคุยกัน เพราะว่ามีโอกาสนะคะที่จะไปต่อ แต่ในขณะเดียวกันแหม่มก็บอกนะว่าไพ่ของ The Empress ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นผู้หญิง มีโอกาสได้รับการ support จากตัวเองสูงมาก การงานการเงินความสมบูรณ์แบบไพ่ของเศรษฐีนีนะคะ ขึ้นด้วยเนาะ ก็คือว่าจะได้รับการ support จากตัวเอง ตัวเองจะเป็นที่พึ่ง ที่พึ่งพา ที่พึ่งพิงของตัวเอง ได้อย่างดีทีเดียว ดีมากด้วยอะค่ะ แหม่มให้ดีระดับ10เลยนะ เพราะว่ามี The Sun ด้วยนะคะดีมาก คือการงานการเงิน การใช้ชีวิต ลื่นไหล มีโอกาสแบบว่าถ้าทำธุรกิจส่วนตัวนี้ประสบความสำเร็จ นะคะได้แบบเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะ ยิ่งทำอะไรที่ เราแบบ เป็นความสามารถของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นทักษะความรู้อย่างเงี้ยค่ะประสบการณ์ มีโอกาสจะเป็นไปในทิศทางที่ดี โซเชียลออนไลน์ก็ได้นะคะ เติบโตได้ หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรม การแปรรูป การเกษตร สินค้าที่เกี่ยวกับคุณแม่เกี่ยวกับเด็ก อย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับการบริหารจัดการ การตลาด คือด้วยความที่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของรูปแบบงานนะแหม่มอาจจะยกตัวอย่างได้ไม่หมดนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเยอะมากเลยอะนะคะ แต่ จะเป็นเล็กเป็นใหญ่เป็นอะไรก็แล้วแต่แต่เราพึงพอใจอะคือธุรกิจที่เราอยู่แล้วเราสบายใจเรามีความสุข ช่องทางที่เราทำแล้วเราสบายใจเรามีความสุขอะโอกาสคือเราอะได้ support ตัวเองไปตรงจุดเนี้ยได้อย่างดี เนาะแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีเพื่อนๆเป็นผู้ชาย เพื่อนๆอาจจะได้รับการ support จากผู้หญิงนะ เป็นผู้หญิงที่ออกจากลักษณะ ขาวๆรูปร่างแบบ ไม่ผอมไม่อ้วน แต่ดูมีสง่าราศีอะ ดูเป็นผู้ใหญ่ จะผู้ใหญ่ด้วยอายุหรือผู้ใหญ่ด้วยบุคลิกท่าทาง หรือผู้ใหญ่ด้วยคุณสมบัติ ประสบการณ์อะไรต่างๆ แบบนี้ค่ะ คือเป็นลักษณะผู้ใหญ่ที่เราปรึกษาหารือได้ จะเป็นคุณแม่จะเป็นพี่สาวจะเป็นเจ้านาย จะเป็นภรรยาก็ยังได้ ก็มีโอกาสที่เหมือนเป็นลมใต้ปีก หรือการสนับสนุนให้เราส่งเสริมให้เราอะ เติบโตหรือเขาเป็นเหมือนแรงผลักดัน ที่ทำให้เราอะ กลับมายืนหยัดได้ ยิ่งเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นประมาณแบบนี้ค่ะ นะคะ ทีนี้ต้องบอกนะว่า ในกรณีที่ ความสัมพันธ์นั้นมันถึงทางแยก แล้วไปต่อกันไม่ได้ การจบตรงนั้นเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ แบบว่ายังเห็นอยู่นะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นน่ะแหม่มเห็นไพ่ของสี่ไม้เท้า The Sun แล้วก็ The Empress นะคะ ขึ้นมารวมถึง The World ด้วย เป็นการบ่งบอกถึงการสิ้นสุดอะไรบางอย่างอะที่ อาจจะเป็นในลักษณะแบบ2ดาบความลังเล5เหรียญคือความเจ็บปวด หรือว่า8ถ้วยคือ การต้อง ดึงสติใช้สติอย่างเงี้ยค่ะออกมาแบบว่าตรงนั้นน่ะมันจะคลี่คลาย และเป็นไปในทิศทางที่แบบว่าดีมากอ่ะ มีโอสำหรับคนที่บอกว่าเป็นโสดแล้วไม่เลือกแบบ จบความสัมพันธ์นั้นไปแล้ว ก็แหม่มก็ยังเห็นว่ามีโอกาส ถ้าเกิดยังเปิดใจนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้คบหา กับใครสักคนหนึ่งอ่ะ ที่มีพลังงานที่ ค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน นะคะ เข้าอกเข้าใจกัน support กันได้ โดยเฉพาะ support ในเรื่องของ ชีวิตและการงาน นะคะ เป็นเหมือนแสงสว่างให้เหมือนกัน คนคนนี้ สำหรับถ้าเพื่อนๆบอกว่าเพื่อนๆเป็นผู้หญิง มีโอกาสจะได้รับการ support จากผู้หญิงจากเพศเดียวกันไหม มีโอกาส ได้ จากผู้หญิงเพศเดียวกันก็ได้ค่ะ แล้วก็การอ่านไพ่ของแหม่มเดี๋ยวตรงนี้แหม่มจะกลัวว่าจะลืมบอกกับเพื่อนๆก่อนเลยนะ ว่า หน้าไพ่ที่ปรากฏขึ้นมาเนี้ย เป็นได้ทั้งเพศชายเพศหญิงและ LGBTQ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ เพื่อนๆจะมีโอกาสได้รับการ support จากเพศเดียวกันไหม ก็ต้องบอกว่ามีโอกาส นะคะ เป็นไปได้ เป็นไปได้ แล้วก็เป็นไปได้ในเรื่องของความรักด้วย ความสัมพันธ์ด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะตอนนี้ ถ้าเกิดจะบอกกับเพื่อนๆแนะนำนะคะตามหน้าไพ่อ่ะเขาบอกว่าให้รักตัวเองให้มากๆพลังงานแห่งการรักตัวเองและการเห็นคุณค่าในตัวเองนั่นแหละค่ะ จะเป็นเหมือน การส่งสะท้อน การดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามากับตัวเรา ทีนี้อะไรที่ มันควรจะจบ และไม่ดีก็จะได้จบสิ้นไป อะไรที่ควรจะได้รับโอกาสเราก็จะได้เปิดแขนอ้ารับเปิดใจ รับสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาเพราะว่าเดอะซันนะบ่งบอกนะคะว่าพลังงานมาแบบเต็มสิบ พลังงานมาแบบ พร้อมมากในการรับสิ่งดีๆ นะคะความสำเร็จความก้าวหน้าความเติบโตการเงินที่ลื่นไหล อย่างเงี้ยการได้รับการ support ทั้งเรื่องของใจทั้งเรื่องของพลัง กาย เป็นไปในทิศทางที่ดีมาก ขอเพียงแค่ว่าเราอย่าไปครุ่นคิด กับ เรื่องเดิมๆสิ่งเดิมๆกังวลอยู่กับอดีตอย่างเงี้ยค่ะเจ็บปวด ไปกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราไม่ต้องไปคิดแบบนั้นเราอยู่กับปัจจุบันและทำตรงนั้นให้ดีและไม่ต้องไปแบบว่ากังวลวิตกอะไร ให้มากนะคะทางออกมันมีอยู่ ขอเพียงแค่ว่าเราอะ ค้นหาตัวเองให้ได้ว่าเราต้องการอะไรในชีวิต นะคะแล้วก็พยายามที่จะ ทำงานทำอะไรตรงหน้าให้ดีอยู่กับปัจจุบันนะคะอยู่กับเนี่ยเห็นไหมเขาอยู่กับสิ่งตรงหน้าเขาไม่ได้แหงนขึ้นไปมองเลยว่าข้างบนเป็นยังไงหรือว่าไอ้สิ่งที่ทำจบไปแล้วมันจะเป็นอย่างไรอ่ะ คือวางอ่ะเหมือนปล่อยวางอ่ะ ไม่เอามาแบกรับไม่เอามาติดยึดเอาไว้ มีอะไรทำตรงหน้าเราทำไปควบคุมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้เนื้อรู้ตัว ตัวเองไม่ได้ควบคุมด้วยนะเป็นการรู้เนื้อรู้ตัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ รู้จิตรู้ใจตัวเองรู้คุณค่าของตัวเองแบบนี้ หนา อ่ะเดี๋ยวมาดูพลังงานของเพื่อนๆและผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องผู้ที่มีโอกาสจะเข้ามา support นะมี ใครกันบ้างก็มี ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมพฤษภกันมังกร ธาตุดินเมถุนตุลกุม นะคะ มีวันอาทิตย์ วันศุกร์ วันเสาร์ นะคะพลังงานตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะเพื่อนๆนำคำทำนายดีๆไปปรับใช้กับตัวเองดึงดูดพลังงานดีๆนะคะ จบคลิปแล้วขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกันมาจนจบฝากเพื่อนๆด้วยนะ ซัพพอร์ตแหม่มด้วยนะคะหรือเป็นการรับพลังงานดีๆนะคะด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์มีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกมาเล่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเอาไว้ด้วยก็ถือเป็นการส่งเสริมให้แหม่มได้มีโอกาสมานั่งอ่านไพ่ให้กับเพื่อนไปนานๆนะเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ